อะไร
อืม
เออ จ้า ทีนี้ของแม่ย่าแม่ย่าไปข้างหน้าค่ะแม่ย่าไปข้างหน้า จ้าแม่ย่าไปข้างหน้าค่ะแม่ย่าไปข้างหน้าค่ะ แล้วก็ปู่เลี้ยงคิวเลยค่ะ
เอาดอกไม้ให้ปู่นะเอาให้ปู่ให้แม่
เอาของเจ้าของ
เอาแต่ฟังเดียวนี่บ่ค่ะเขาบอกฟังนั้นน้ำเดียว
เดี๋ยวเขาไปทางโน้นนะที่เหลือ อย่าปิดตาแล้วเด้อ
ไม่ได้ไม่ได้มา ไม่ได้
ไม่ได้มาเร็วไปฝั่งโน้นไปฝั่งโน้น
ฟังนี้
เอาเก้าอี้ไป
ผู้สำคัญเหมือนกันไม่ได้มา
ค่ะ
เจ้าภาพไปด้วยกันด้วยนะ
อันนี้คือเจ้าภาพใหญ่เหมือนกันเอาให้หนูอันนี้เนี่ย
ไม่ได้เชิญทางนี้เลยค่ะ
ใส่เลยค่ะ
เอ้ยมันขึ้นนั่นสักคน
เอาไม่ได้ไปทางนี้ตัวก่อนองค์แรกก่อนตัวแรกก่อน
เอาอ่อนยังไม่ได้
อันนี้ไงเนี่ยพี่ออน
จานขึ้นมา อุตส่าห์มา เอาอันใหม่เอาทั้งสองรถ
เอาอันเล็กก็ได้คือกันเบิด
เอาจะได้อ่อนเอาสอง
วางไว้วางไว้ เออ
นั่นแหละเอาใส่ข้างหลังเลยก็ได้ตรง
โอ้ใส่ตรงหางเพิ่นก็งามเด้อ
แม่ใส่
ใส่หางเพิ่น
บอเด้อจะสินะ
หนึ่งสองสาม
แม่ใส่อันนี้ยัง ของกูได้อีกอันเบิดหลังใส่ไม่กันเบิดละ
อืม
ใส่ได้เบิดละใส่ได้ทุกคน จ้ะใส่ได้เบิดทุกคน
มาเด้อไปที่สภาพเพิ่นให้วายุจับไปพี่ดิ วายุจับเด้อ
โถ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 ขาขาขา
ทะแลมทะแลมทะแลม
คอพี่วายุ
ถ่ายรูปแล้วบ่
ถ่ายแล้วถ่ายแล้วกำลังถ่ายอยู่
ทั้งถ่ายรูปทั้งถ่ายวิดีโอเลยค่ะ
อย่าเพิ่งลง
โอ้ใจก็อย่าคล้องไปสุดๆพุ่นแล้ว
เอาไม่จานมาลอยมากดกล้อง
ใครนั่นยังไม่โปรยก็โปรยซะค่ะทีนี้
บอยังไม่ทันได้ถ่าย
จับไว้จับไว้
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหันหน้ามา เออสวย
สวยเลิศเลยค่ะสวยเลิศเลยค่ะ
เอาโปรยโปรยดอกไม้เลย
ช่วยกันช่วยกัน
อีกเอาอีก
ยังเอาอีก
อ่ะเดี๋ยวนะ
เออสวยสวยถ่ายแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่
ลงจะบอกให้โปรยดอกไม้ด้วย
หน้ารสกรทำไมเป็นสีทอง จริงๆนะเนี่ย
อยู่ใกล้ไงอยู่ใกล้
จริงๆเนี่ยในกล้องเนี่ย หน้าเป็นสีทองเลยเนี่ย